สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่อุทยานหลวงปู่ทวดกันนะคะ ทางเข้าที่จะไปสักการะหลวงปู่ทวด ก็จะเป็นตลาดสองข้างทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้อาหารคาวหวานต่างๆ ก็มีให้เลือกได้หลากหลายเลยนะคะ อันนี้เราถ่ายมาให้ดูแค่บางส่วนนะคะ ยังมีสินค้าอีกหลากหลายให้เลือกซื้อเลือกชมกันค่ะ รวมไปถึงมีพืชผักผลไม้ของชาวบ้านในชุมชนมาวางขายอีกหลากหลายเลยนะคะ พอเราเดินมาได้สักพักเราก็จะมาถึงปากทางเข้าที่จะไปกราบไหว้สักการะหลวงปู่ทวด พอเราเดินเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะมาเจอกับรูปปั้นหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่และสวยงามมากเลยค่ะ รอบอุทยานก็จะมีสระน้ำล้อมรอบ บรรยากาศดีและร่มรื่นมากเลยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวชมอุทยานหลวงปู่ทวดกันนะคะ